ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ่า
นี่คือทำเลครับนี่ทางนี้
อันนี้หมายครับ
อันนี้คือหมายไม่ใช่หมายอะไรคือ เรามาตกปลาแข่งครับ
อ๋อโอ้นี่
ก็คือสังเกตตรงที่ว่า
เรือ เรือจะออกใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับ คือจะตกแข่งกันไงครับ
อ๋อนี่เรือโอ้ยนี่ก็เรือเยอะเนี่ย
ก็คือ เบ็ดนี่ครับ ดูอุปกรณ์ก่อน
อืม
ครับผมเดินมานี่กล้องมานี่
อ้าว
นี่คือ
และนี่อะไรครับ
อ๋ออันนี้กับ
เออ
โอ้นี่หมานอนครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้
อันนี้ผบทบป่ะพี่
เฝ้ายาม อันนี้เฝ้ายามครับ
อ๋อเอานี่ยาเฝ้าเบ็ดเหรอเนี่ย
นี่มาดูอุปกรณ์ครับ อันนี้คืออุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับ ดีแล้วมันเป็นสายสิญจน์เนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือ
อันนี้คันอะไรครับ
นะ
คันอะไรนะครับ
คันแบบลูกผสมครับ
อืม
ข้างล่างของ เซโมกิ
อืม
ข้างบนของอาคาเดีย
อ๋อ
มันเป็นลูกผสมครับ
แล้วนี่ของใครครับ
อันนี้ข้างล่างผมครับ
<laughs> อ๋อ
แต่ข้างบนของเพื่อนหมอง
อ๋อ อ๋อนี่ก็ชุดรวมเลยครับเนี่ย
ก็คืออันนี้มันลูกผสมครับ
อืม
ก็คือเนี่ย เราดูหมายก่อนครับถ่ายหมายก่อนครับ นี่ก็คือเรามาตกแข่งกัน
โอ้นี่เรือจะออกคันทุกลำเลยไหมพี่
ก็ไม่ทุกลำหรอกครับแต่ลำนั้นไม่ออกนะนู่นลำนู้นไม่ออก
อ๋อ อืมเอาโอ้
ลำนู้นไม่ออก
ลำใหญ่ผมมองไม่ค่อยเห็นพี่มันไกลอะ
มันออกก็แค่ลำนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเรือ ตามผมมาท่านผู้ชม นี่ นี่ครับเรือผมเป็นไง
เฮ้ย แล้วไม้พายพี่อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ครับมือ
<laughs> ไม่มีเครื่องเหรอเนี่ย
ไม่มีรุ่นนี้ต้องออโต้ครับ
อ๋อ <laughs> หนึ่งแรงม้า
ประมาณโอ้ถ้านั่ง3คนก็ประมาณ3แรงม้าครับ
อืม <laughs> อ๋อ
อันนี้คือ เนี่ยคือหมายมาแข่งกันครับ
อืม
ครับ เรามันยังไงก็คือ
แล้วเรือนี่เขาไม่มีเครื่องเลยนี่ นี่พายเองใช่ไหม <laughs> เรือนี่ต้องพายเองใช่ไหมเนี่ยเครื่องไม่มีเนี่ย
ประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือ อันนี้ยังไม่ถึงเวลาแข่งครับ ก็ต้องรอกันครับ
อืม
คือเหยื่อนี้ทำไปแล้ว
อืม
เรามีสูตรเด็ดของเรา
ออกวันนี้แข่งกี่โมงพี่
ก็ประมาณนัก ก็นี่ตอนนี้ประมาณตอนนี้4 โมงครับ
อืม
ก็ประมาณสัก 3-4 ทุ่มครับ แข่ง
โอ้โห
กันไปตายนะครับ
<laughs>
ไม่ใช่
ออกไปทำแสงเลยครับ 3-4 ทุ่มนะครับ
เฮ้ย พี่ เอาไปทำอะไรอ่ะ
สักยะ
ไม่ใช่นั่นน่ะ
เอาเอาละครับ
หอย
อ๋อครับ
ก็ จะพูดอะไรดีอ่ะ
แล้วกูจะรู้กันไหมเนี่ยพี่
ก็นี่คือยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวถ้าผมถึงเวลาถ้าผมได้ปลาให้ท่านผู้ชมมาดูนะ
เดี๋ยวถ้า
ทุกคน
ออกอีกทีเราจะตัดไปทีแล้วกัน
คือออกทีก็กลับบ้านเลยไง
เอาก็ถูกต้องครับ
จบปะละ
<laughs>